ฮัลโหล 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 ครับกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพครับ สืบเนื่องจาก เมื่อช่วงเดือน มิถุนาปี 2563 มี ขออนุญาตถอดแมสดีกว่านะ มันจะได้ชัดๆนะ เพราะเสียงมันจะอู้ๆไปหน่อย ใครเป็นโควิดยกมือขึ้นด้วยนะ ก็สืบเนื่องจากว่ามี บุคคลที่ได้สูญหายนะครับ เกี่ยวกับประเด็นของการ ถูกดำเนินคดี ในเรื่องของไม่มี บัตรประชาชน นะครับ แล้วก็ ก็บอกเป็นตัวละครนะครับ ที่เกี่ยวข้องก็คือ วันนี้มีทางผู้เสียหายเองด้วย อีกสถานะหนึ่งก็ตกเป็น ผู้ต้องหาในคดีให้การเท็จด้วยนะครับ ก็คือคุณฐานพลเสาวรสเสาวคนใช่ไหมครับ นะครับ ก็อยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็มาร้องขอความเป็นธรรมทางกระทรวงยุติธรรม โดย ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็กรุณา มอบหมายให้ผมเข้ามารับเรื่องนะครับ แล้วก็วันนี้มี ท่านรองอธิบดี DSI นะครับ ท่านนั้นพันตำรวจเอกอัครพลนะครับ แล้วก็ ท่านผอ.จากคุ้มครองสิทธิ์นะครับ แล้วก็ผอ.ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองพยานเข้ามา ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานที่อยู่ด้านหลังของสื่อมวลชนนะครับ ผมในฐานะเลขานุการรัฐมนตรีก็มารับเรื่องสืบเนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงเดือนมิถุนา 2563 นะครับ ว่า ภรรยาของคุณฐานพลเนี่ยนะครับ ได้ไป งานเลี้ยงนะครับที่หนึ่ง กับพร้อมกับบุตรชาย แล้วก็ตัวคุณฐานพลด้วยนะครับ 3 คน หลังจากที่ร่วมงานเลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เดินทางเพื่อจะกลับ บ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็คุณฐานพลก็ได้แยกตัวไปใน อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ไปพบกับ การตรวจ ตั้งด่านนะครับ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จากที่เขาให้ข้อมูลมานะครับ ก็ ทางตำรวจเองก็ได้ตรวจสอบทางคุณ พิมพ์ชนกนะครับ ว่า มีบัตรประชาชนหรือไม่ก็ ไม่ปรากฏว่ามีบัตรประชาชนนะครับ ก็ถูกดำเนินคดี พอหลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็ เท่าที่ได้รับรายงานและมีการแจ้งความร้องทุกข์ เอาไว้ด้วยสำหรับคุณฐานพลในฐานะที่ เป็นผู้เสียหายก็คือมีการเรียกรับ ผลประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการชำระเงินนะครับ โดยมี เอกสารการโอนเงินผ่านบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งก็อยู่ในชั้นของการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะนี้นะครับ หลังจากที่มีการมอบเงินไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณฐานพลเองกับ ภรรยาก็ได้เดินทางไป ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ที่ ตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยท่านผู้บัญชาการ ก็ได้กรุณารับเรื่อง ราวไว้แล้วก็มีการ สั่งการนะครับ ให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว ก็ปรากฏว่าก็มีการให้ตำรวจกลุ่มหนึ่งออกจากราชการไว้ก่อน ครับซึ่ง หลังจากนั้นก็ ให้ทางคุณ ฐานพล ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่สภ.แม่อาย ว่าในเรื่องดังกล่าว หลังจากนั้นก็มีการกล่าวหาคุณฐานพลว่า เป็นการแจ้งความเท็จนะครับเพราะมี กลุ่มที่ เป็นคู่กรณีกันไปร้องทุกข์ที่สภ.แม่ปิง หลังจากที่ร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วคุณฐานพลก็ตกอยู่ใน การเป็นผู้ต้องหาในการแจ้งความเท็จนะครับซึ่ง ในระหว่างนั้นเองเนี่ยทางคุณฐานพลเองก็ได้มาร้องที่ยุติธรรมจังหวัดเพื่อขอความช่วยเหลือจากยุติธรรมจังหวัดเพราะเกรงว่าตัวเองจะไม่ได้รับ ความช่วยเหลือหรือความปลอดภัยก็ขออนุญาตชี้แจง ให้รับทราบในส่วนหนึ่งว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงยุติธรรมเองนะครับก็ได้ประสานกันระหว่างยุติธรรมจังหวัดกับของกรมคุ้มครองสิทธิ์ในเรื่องของการคุ้มครองพยานก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการให้นะครับแล้วก็ต้องแยกออกเป็นสองส่วนในส่วนหนึ่งที่หาก คุณฐานพลตกอยู่ในฐานะเป็นผู้ต้องหาในคดีนะครับการคุ้มครองพยานตามกฎหมายเราไม่สามารถดำเนินการ ดังกล่าวให้ได้นะครับแต่อีกมีอีกประเด็นหนึ่งจากการตรวจสอบนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งว่าเพราะคุณฐานพลก็ตกอยู่ในฐานะของผู้มีส่วนได้เสียอีกคดีที่ภรรยาตัวเองนั้นถูก เรียกรับเงินแล้วก็ถูกอุ้มหายไป เช่นเดียวกันเพราะนั้นตรงส่วนนี้นะครับทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็จะได้ไปพิจารณาว่าในเรื่องของการคุ้มครองพยานเนี่ยดำเนินการในส่วนนี้ได้อย่างไรนะครับ ในเวลานี้ทางคุณฐานพลพร้อมด้วยทางองค์กรที่เกี่ยวข้องเรื่องช่วยเหลือ ทางคุณฐานพลเองนะครับทั้งสองท่านก็เข้ามาใน กระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อจะมา ขอความช่วยเหลือให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเพราะเนื่องจากยังมีความคืบหน้าที่ยังดูว่าน้อยเกินไปนะครับช้าเกินไปแล้วเราก็ดูว่าบุคคลดังกล่าวก็ได้หายไปเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่า คุณฐานพลเองในเวลานี้ก็เป็นทั้งผู้ที่ได้รับความเสียหายก็คือภรรยาตัวเองก็ได้หายไปนะครับส่วนจำนวนเงินที่มีการ จ่ายให้ไปกับเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนสืบสวนที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยนะครับได้มาร้องทุกข์กับที่ทางกระทรวงยุติธรรมในศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขโดยวันนี้ให้ทางรองอธิบดี DSI นะครับพันตำรวจเอกอัครพลมาช่วยรับเรื่องนี้ในการสืบสวนนะครับอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นไปอย่างที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้กำชับผมมานะครับว่าให้ความเป็นธรรมในคดีนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนในประเด็นของช่วงไทม์ไลน์นิดนึงนะครับที่ว่ามันมีการพูดกันว่า ทางคุณ พิมพ์ชนกภรรยาของคุณฐานพลเนี่ยได้หายตัวไปในช่วงเวลาประมาณเดือนมิถุนาถูกไหมครับแต่ทาง กรมคุ้มครองสิทธิ์เองก็มี ไทม์ไลน์ในการสนทนาในช่วงเวลาหนึ่งอยู่เหมือนกันก็จะต้องได้ให้ไปตรวจสอบอีกเหมือนกันว่า ในขณะนั้นเนี่ย ที่คุยกับทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยมันอยู่ในห้วงเวลาของเดือนสิงหานะครับปลายเดือนกรกฎาต่อเนื่องเดือนสิงหายังมีการไลน์คุยกันอยู่นะครับคุณพิมพ์ชนกได้คุยอยู่แต่ว่าคุณฐานพลบอกว่า ภรรยาได้หายไปตั้งแต่ในช่วงมิถุนาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องฝากทางDSI นะครับช่วยกรุณาตรวจสอบด้วยว่า เขาคุยกับใครกันแน่นะครับในขณะนั้นก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เอง ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าได้คุยกับใครเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ เราคงให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วเพราะเราถือว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทาง กรมคุ้มครองสิทธิ์ได้พูดถึงไทม์ไลน์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ทางท่านรองอัครพลได้พูดถึงแนวทางปฏิบัติในการที่จะลงพื้นที่ในการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็คงจะต้องให้ทางคุณฐานพลนะครับได้พูดถึงความคับข้องใจที่วันนี้ได้มาร้องเรียนในส่วนของกระทรวงยุติธรรมครับเชิญครับ
ครับ ก็ขอ พูดเสริมจากท่านเลขา ได้แจ้งไปสักครู่เนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ ของการติดต่อของคุณพิมพ์ชนก นายปทุมซึ่งเป็น ภรรยาของคุณฐานพลนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่า ไทม์ไลน์ที่กล่าวเนี่ยครับว่าทางสำนักงานคุ้มครองพยานเนี่ย มี งานธุรการที่จะต้อง ประสานกับทางคุณพิมพ์ชนกกับคุณฐานพลเนี่ยเพื่อที่จะให้ทางคุณพิมพ์ชนกเนี่ยไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมใน คดีที่มีการร้องทุกข์ เป็นผู้เสียหาย กรณีที่เจ้าพนักงาน ตำรวจสภ.แม่อายเนี่ยครับได้มีการเรียกรับเงิน เพื่อแลกกับการปล่อยตัวนะครับ ก็สภ.แม่อายเนี่ย ได้นัดที่จะสอบปากคำเพิ่มเติมคุณพิมพ์ชนกแต่ว่าทาง คุณพิมพ์ชนกเนี่ย ไม่ได้ไป คือไม่สามารถจะไป ให้ถ้อยคำในพื้นที่ได้ก็ทางคุ้มครองพยานนะครับ ก็ได้มีการประสานเพื่อที่จะให้มีการสอบปากคำที่ภูธรจังหวัดเชียงใหม่แทนเพื่อลดความกังวลใจของคุณพิมพ์ชนก แต่ว่า ปรากฏว่าไอ้ครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากว่าทางคุณพิมพ์ชนกเนี่ย ไปไม่ทันเนื่องจากว่า ในการประสานงานเนี่ยได้มีการ เลยระยะเวลาในหมายเรียกของพนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับส่วนสองครั้งที่เรามีการประสานให้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ หมายเรียกในวันที่ 11 สิงหากับวันที่ 25 สิงหาซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการประสานเพื่อที่จะให้ทางคุณพิมพ์นกเนี่ย ไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมโดยสอบนอกพื้นที่เกิดเหตุนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ปรากฏว่าคุณพิมพ์ชนกเนี่ยก็ไม่ได้ไปให้ถ้อยคำกับทาง พนักงานสอบสวนของสภ.แม่อายนะครับ ใน ไทม์ไลน์ล่าสุดที่ ครั้งสุดท้ายที่พอจะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ ยืนยันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ 100% ก็คือได้มีการติดต่อคุณพิมพ์ชนกเนี่ยโดยผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของน้องสาวชื่อคุณแดงไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงนะครับ ก็ได้มีการติดต่อแต่ปรากฏว่าทางคุณพิมพ์ชนกเนี่ยก็ไม่ได้ไปให้ถ้อยคำ ซึ่งครั้งสุดท้ายครั้งที่3นี่คือวันที่ 25 สิงหา 2563 นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นข้อมูลที่จะได้นำ ไปประกอบการพิจารณาของทางเจ้าที่ DSI แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่งในเรื่องของกรณีคนหายนะครับผม
เชิญท่านรองอัครพลนะ
ฮัลโหล ครับในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเราก็ ทำงานภายใต้กระทรวงยุติธรรมภายใต้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะครับแล้วก็ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขนะครับในประเด็นนี้มี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของที่ทางฝ่ายผู้ร้องเนี่ยในเรื่องของการคุ้มครองก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์นะครับส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษเราก็จะดูในมิติของเรื่องคนสูญหายนะครับในเรื่องของเสรีภาพในเรื่องของภรรยาของผู้ร้องนะครับที่หายตัวไปซึ่งอันนี้เนี่ยในขั้นตอนของกรมสอบสวนเราก็จะออกเลขสืบดูซิว่ามีความเกี่ยวข้องยังไงมีรายละเอียดเบื้องต้นในหลักฐานเกี่ยวอย่างไรบ้างนะครับและที่สำคัญคือมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับที่เสีย 300,000 บาทว่าต้องมีเหตุจูงใจอะไรหรือเป็นเหตุจงใจอะไรของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับก็จะดูในมิตินั้นเสริมไปด้วยนะครับถ้าผลการสืบสวนเป็นยังไงเราก็จะดำเนินการต่อไปนะครับภายใต้ภารกิจของกรมสอบสวนซึ่งเรามีระยะเวลาในการทำงานประมาณ6 เดือนครับ
ครับขอบคุณท่านรองอัครพลนะครับก็ เดี๋ยวให้ทางคุณธนพลได้พูดว่าวันนี้เนี่ยมาที่นี่ เราได้รับเรื่องราวร้องทุกข์เอาไว้นะครับเดี๋ยวให้ทาง ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขเองก็วันนี้ผอ.เขาก็มารอรับเรื่องราวร้องทุกข์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเรื่องอะไรจะเสริมไหมครับ
นี่ครับผมจะให้ขอให้ ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับผิดชอบคดี อาญาที่ผมเป็นตกผู้ต้องหาครับ แล้วก็สืบหาตัวเป็นนกครับผมสัญญา สาม ให้ อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษรับผิดชอบคดีตำรวจไม่อายที่ทราบครับ
ที่เอาเงินระบาดลำแสงครับก็
ครับผม
มีสองประเด็นนะ
และขอให้ ดำเนินการวินัยกับเจ้าที่ที่ออก หมายให้ผม
มีเท่านี้เนาะ ก็ ทางคุณฐานพลก็คงสรุปก็คือเรื่องของ ตามตัวภรรยาที่หายไปนะครับก็ติดตามตัวว่าตอนนี้เนี่ย เป็นอย่างไร อันที่สองก็คงเป็นเรื่องของตัวการเรียกรับผลประโยชน์ให้สอบข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวเราก็ให้ทางสืบสวนดูว่า ข้อเท็จจริงเป็น อย่างที่ได้มีการร้องทุกข์กันไว้หรือไม่อย่างไรนะครับอันที่สามถ้าเรื่องของกรณีวินัยก็คงเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาจะต้องดำเนินการกันอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นช่องทางอื่นอีกที่ยังสามารถไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้อีกก็คือช่องทางของปปท.นะครับถ้าตำรวจที่เกี่ยวข้อง มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรก็ไปตรงส่วนนั้นได้อีกนะครับ ส่วนของกระทรวงยุติธรรมเองก็จะดำเนินการตรงส่วนนี้ให้นะครับ ก็ขอกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับเวลานี้เนี่ยทางเราได้ย้ายมาอยู่ที่กระทรวง ยุติธรรมตึกใหม่นะครับศูนย์ก็กำลังจะขับเคลื่อนกันมาอยู่ที่นี่นะครับแต่ในเวลานี้ก็จะใช้ตรงนี้เป็นที่ขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขเราจะรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับ ด้าน สิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมนะครับภายใต้นโยบายท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ที่ได้ กรุณาพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งแล้วนะครับ เรามีชุดทำงานนะครับของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขปัจจุบันก็ยังคงอยู่นะครับที่เป็นชุดทำงานในการดำเนินการ3ด้านนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยภายใต้ ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเรื่องโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งเรื่องของบุคคลต่างด้าวก็ตามหรือการเปิดบ่อน นะครับที่เกิดขึ้นนะครับแอบลักลอบ เปิดบ่อนการพนันเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการแพร่กระจายก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ มีเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ่อนการพนันอย่างไรก็ตามเนี่ยให้กรุณาแจ้งมาที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขก็ได้นะครับเราจะส่งเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างไม่ละเว้นนะครับแล้วก็ขอยืนยันด้วยว่ากระทรวงยุติธรรมภายใต้นโยบายของท่านสมศักดิ์เราจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับพูดจริงแล้วก็ทำจริงดำเนินการจริงนะครับจับจริงไม่มีวางนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พิสูจน์แล้วก็ได้เห็นว่าเราทำงานอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่แท้จริงนะครับเราจะไม่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ใดๆก็ตามนะครับเรื่องการวิ่งเต้นล้มคดีทั้งหลายก็ไม่เคยเกิดขึ้นในยุคของท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับประชาสัมพันธ์ด้วยครับว่าถ้าหากมีการเปิดลักลอบบ่อนการพนันที่ไหนนะครับให้แจ้งมาที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขเราจะรีบดำเนินการอย่างเด็ดขาดครับ มีสื่อมวลชนจะขอพูดเรื่องอะไรไหมครับเชิญฮะ
อนุญาตครับ
ชื่อคุณแทนสุเทพวีระบลครับเป็นผู้แทนของสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่ให้ความช่วยเหลือเรื่องกระบวนการร้องเรียนของคุณธนพลนะครับ คือประเด็นหนึ่งที่คุณธนพลอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่ามันอยู่ในรายละเอียดในเอกสารที่ได้ยื่นให้ทางรัฐมนตรียุติธรรมนะยังไงก็แล้วแต่ก็ขอขอบคุณท่านเลขานุการรัฐมนตรี แล้วก็ผู้อำนวยการของ กรมคุ้มครองสิทธิแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ ประเด็นหนึ่งที่น่าจะ ขอความช่วยเหลือจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ คือเรื่องของการที่ตอนนี้เนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา ในคดีหมายเรียก เมื่อวานนี้คุณธนพลก็ได้ไปรายงานตัวต่อที่สถานีตำรวจภูธรแม่ริมซึ่งเราถือว่าการแปลสภาพจากผู้เสียหายมาเป็นกลายเป็นผู้ต้องหาโดยคนที่เป็นคนฟ้องเนี่ยก็คือ 5 ตำรวจใน 7 ตำรวจที่เป็นผู้ถูกร้องเรียน ประเด็นดังนี้เนี่ยคิดว่าถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถเอื้อมมือเข้ามาดูแลตรงนี้ในการสอบสวนว่าจริงๆเป็นการฟ้องโดยชอบหรือไม่ เพราะ 5 คน 5 ตำรวจที่เป็นจำเลยเนี่ยจะเรียกว่าจำเลยผู้กล่าวหาก็ได้ มอบหมายให้ทนายความมาแจ้งความแล้วก็เอาเรื่องเอาราวตรงนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะไม่ชอบและเป็นการละเมิดสิทธินะครับซึ่งคิดว่าประเด็นนี้ก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้ด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะคุณธนพลเองเป็นประชาชนคนธรรมดา ไม่รู้กฎหมายฮะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าหน่วยงานของรัฐในระดับจังหวัดในระดับภาคเนี่ยไม่สามารถเอื้ออำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนคนธรรมดาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนจะเสื่อมศรัทธาจากกระบวนการยุติธรรมนะครับอันนี้ก็ขอกราบเรียน แสดงความขอบคุณไปยังท่านรัฐมนตรีด้วยที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ และคิดว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่มีความสำคัญนะฮะในจำนวนอีก หลายหมื่นหลายแสนคดีที่จะเป็นประเด็นคล้ายๆเนี่ยชาวบ้านนี่ทั่วไปไม่รู้เรื่องหรอกว่าถูกกฎหมายผิดกฎหมายเป็นอย่างไรบางทีถึงแม้กฎหมายจะบัญญัติเอาไว้ว่าประชาชนต้องรู้กฎหมายเนี่ยแต่นี่คือข้อจำกัดคือช่องว่างที่เกิดขึ้น และเมื่อคนที่ไม่รู้กฎหมายและตกเป็นเหยื่อของคดีอาญาเนี่ยนี่ผมคิดว่าต้องให้ความคุ้มครองให้ความช่วยเหลือครับขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณหน่วยงานนะครับที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ์นะครับตาม รัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับรัฐก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแล สิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ มีสถานะเป็นบุคคลเมื่อไหร่ก็เราก็ต้องดูแลให้ความช่วยเหลือนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ทาง DSI เข้าไปตรวจสอบนะครับว่า ตรงนี้แต่ว่าบ้านเรามันเป็นระบบกล่าวหานะครับเพราะฉะนั้นการกล่าวหาเนี่ยมันก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหากันนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าหากว่าจะให้ทางกระทรวงยุติธรรมที่เกี่ยวข้องในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของกองทุนยุติธรรมนะครับถ้าหากว่า ในเรื่องการช่วยเหลือการประกันตัวอะไรทั้งหลายเนี่ยตรงนี้ก็ เราก็จะดำเนินการให้นะครับส่วนเรื่องที่มีการ ต้องสู้คดีกันเราก็มีในส่วนของทนายความที่จะเข้าไปช่วยดำเนินการตรงนี้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ร้องขอมานะครับเราก็คงทำตามการร้องขอเป็นหลักนะครับ ครับ
นิดเดียวครับท่าน
เชิญนะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นห่วงว่าถ้ามันจะมีกรณีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้นมันย่อมเกิดขึ้นได้เช่นกรณีนี้เนี่ย ห้าตำรวจที่เป็นผู้ต้องหาในคดีเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากลายเป็นโจทก์ที่จะฟ้องคดีนี้เนี่ยไปฟ้องที่สภ.สุขาภิบาลสถานีตำรวจภูธร
ครับ ครับ ครับ
แม่ริมมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะไปฟ้องที่นราธิวาสหรือปัตตานีและสร้างภาระให้กับ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรผู้ต้องหาหรือว่าผู้ถูกร้องเรียนตรงนี้
ครับ ครับ
อันนี้อยากจะให้หามาตรการป้องกันในขณะนี้ด้วยเป็นการกลั่นแกล้ง
ครับ ครับ
หรือว่าการคุกคามในรูปแบบต่างๆและโดยเฉพาะยิ่งความปลอดภัยต่อครอบครัวของเขาเนี่ยตอนนี้มีลูกน้อยอายุไม่ถึง3
ครับ
ขวบ
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นเรื่องมนุษยธรรมด้วยเนาะนอกเหนือจากเรื่องของหลักนิติธรรมและกฎหมาย
ครับ ครับ
ขอบพระคุณครับท่าน
ครับ
ครับ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเป็นเรื่องมูลคดีเกิด ที่ไหนนะครับมันเป็นมูลคดีมันไป เขาเข้าใจว่ามันเป็นมูลคดีไปเกิดที่แม่ปิงเขาก็เลยไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่แม่ปิงการที่จะไปร้องผ่านเราคงไม่ได้ไป ทางคุณฐานพลไม่ได้เป็นสื่อมวลชนนะเนาะเพราะนั้นถ้าเขาจะไปแจ้งความในที่อื่นเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของมูลคดีเกิดที่ไหนอย่างไรนะครับแต่อันนี้เข้าใจว่า ตำรวจที่เขารับแจ้งความเพราะเขาไปแจ้งความไว้ที่สภ.แม่ปิง ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะช่วยดูให้อีกทางหนึ่งเหมือนกันครับเชิญครับ
งานแต่งงานนี่เมื่อไหร่อะคะ
งานแต่งงานเมื่อไหร่ฮะ
เอ้ยวันที่3 กุมภาครับ
3 กุมภาใช่ไหม
63 63
3 กุมภา 63
แล้วก็หลักฐานการจ่ายเงินมีมา
ทางผู้เสียหายเขามีหลักฐานการจ่ายเงินไว้อยู่แต่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในสำนวนตำรวจนะครับเพราะว่าเขามีการร้องทุกข์กล่าวโทษไว้แล้ว เราเลยไม่อยากจะมาเปิดเผยตรงนี้คงอยู่ในทางการสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
แล้วที่ภรรยาเขาไม่มีบัตรประชาชนเพราะว่าอะไรอะ
เขาเป็นบัตรสีชมพูครับ
เป็นบุคคลต่างด้าวใช่ไหม
เป็นแรงงานครับ
เป็นแรงงานต่างด้าวเป็นแรงงานต่างด้าว
เห็นว่ามีไปร้องทางตำรวจภูธรภาค 5ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
คือวันนี้เท่าที่เราได้รับแจ้งทางภาคมีข้อสั่งการให้ตำรวจ
ชุดนี้ออก
ชุดนี้ออกจากราชการไว้ก่อน
5 คนเนี่ยครับ
เท่าที่ทราบมี5คน
ก็คือยังออกแต่ยังการพิจารณาคดีหรือเอาผิดนี่ยัง
ก็ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ครับ เป็นแต่เพียงว่าวันนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเองเนี่ยกลัวหนึ่งไม่ได้รับความปลอดภัยอันที่สองคือตัวเองจากผู้เสียหายตอนนี้กลายไปเป็น ผู้ต้องหาในคดี แจ้งความเท็จนะครับ
และที่ผู้เสียหายไปร้องที่สภ.แม่อายคือเรื่องการรีดไถใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนที่ตำรวจที่มาร้องเอาผิด
คือภรรยาเขาสูญเขาหายตัวไปด้วย
อ๋อคือหลังจากหายตัวไปแล้ว
ก็มีทั้งหายตัวด้วยแล้วมีทั้งเงินที่ถูกเรียกรับผลประโยชน์ตรงนั้น
และตำรวจที่เขาจะมาแจ้งความกลับ ครับคือเขาแจ้งที่ไหนสภแม่ปิงหรือ
แม่ปิงแม่ปิงแม่ปิง
แม่ปิง
แล้วหลังจากจ่ายเงินนานแค่ไหนภรรยาถึงหายตัวไป
ผมจ่ายเดือนกุมภาแต่ประมาณเดือนมิถุนาหายไป
มิถุนาหาย
จะถามนิดนึงครับคืออยู่บ้านเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
แล้วเห็นว่ามีหลักฐานทางที่25สิงหา
ครับอยู่กับผมครับ
แล้วคือเจอครับภรรยาครับสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณเดือนมิถุนาครับ
คือตัวคุณฐานพลแจ้งว่าภรรยากับตัวคุณฐานพลเนี่ยยังติดต่อกันได้อยู่เนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนายังคงติดต่อกันได้อยู่
แต่ ได้อยู่บ้านเดียวกัน
แต่ในไทม์ไลน์ของทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เองเนี่ยที่ทางคุ้มครองพยานเขาบอกว่ามันมีการสนทนาผ่านไลน์กันในช่วงของเดือนปลายเดือนกรกฎากับสิงหาเพราะฉะนั้นแต่ผมก็ต้องบอกว่า เราแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการสนทนาผ่านไลน์ที่มีอยู่เนี่ยมันในขณะนั้นยังเป็นตัวบุคคลคือคุณพิมพ์ชนกเนี่ยเป็นคนพูดผ่านไลน์เองหรือเปล่าหรือว่าไอ้พิมพ์ผ่านไลน์เองหรือเปล่าหรือว่าใครที่ถือโทรศัพท์ตรงนั้นเนี่ยเป็นคนถืออยู่ก็คงต้องให้ DSI ไปตรวจสอบตรงนี้มากกว่าครับ
ก็คืออยู่บ้านเดียวกับภรรยาป่ะครับ อยู่
อยู่ครับ
แต่หายช่วงมิถุนา
มิถุนาครับ
และช่วงสิงหาอะไรคือก็ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
ต่อไม่ได้เลยครับ
ได้มีการติดต่อกับน้องสาวที่ชื่อแดงไหมอะคะ
ผมโทรไปแต่เขาก็ไม่รับสาย ผมไปหาที่บ้านเขาก็บอกว่าไม่เจอ พี่สาวก็ไม่ได้ไปหาผมไปหาแม่เขาแม่เขาก็บอกว่า น้องพิมพ์ไม่มาไม่มาไม่มาเลยติดต่อไม่ได้เลย แม่เขาบอกน่าจะตายไปแล้วน่าไม่มีแล้วแม่เขาพูดแบบนี้
เจอการเข้าท้ายประมาณเดือนมิถุนา
ครับผม
หลังจากนั้นคือเขาหายไปไหนเขาบอกว่าครับภรรยา
เขาก็ไปหาน้องสาว
หาน้องสาวอีก
แล้วก็วางสายเลยจะกลับเองบอกผมโทรไป
น้องสาวนี้อยู่อีกจังหวัดอีกที่หรือยังไง
อยู่ที่ครับ
อยู่จังหวัดเดียวกันป่ะหรือ
เดียวกันครับ
คนละอำเภอ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือโทรศัพท์ไอ้หมายเลขดังกล่าวนี้ก็ติดต่อทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดอย่างไรก็ตามก็คงจะ มีความคืบหน้าก็เดี๋ยวให้ทาง DSI เนี่ยเขา แจ้งความคืบหน้าให้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีอะไร
ฝากนิดเดี๋ยวให้ผู้ร้องให้รายละเอียดให้ครบนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมีหลายประเด็นเหมือนกันที่เกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของภรรยาในเรื่องของที่ตัวเองตกเป็นจำเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเงินที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องเพราะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้รายละเอียดให้มากที่สุดนะครับ
ครับเดี๋ยวให้ทางผอ.ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขนะครับผอ.ปินเดี๋ยว รับเรื่องและสอบรายละเอียดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับแล้วก็ ขอเบอร์โทรทั้งหลายกับทาง ตัวผู้เสียหายนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับอันนี้คงไม่มีอะไรแล้วฮะรบกวนเวลาเท่านี้นะฮะเชิญนะ
ครับท่านเลขาครับผม สุรพงษ์กองจันทึกนะครับประธานมูลที่ประสานยุติธรรมหรือกรรมการที่มุสภาทนายความนะครับก็พาเข้ามานะครับก็เดี๋ยวท่านแรกคือเดี๋ยวจะให้ยื่น
ได้
หนังสือกับท่านเลขาครับแทนท่าน รัฐมนตรีนะครับเป็นหนังสือก็เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวจะชี้แจงข้อกฎหมายนะครับต่อพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าประเด็นนี้ข้อกฎหมายแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรนะครับให้ละเอียดด้วย